ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทาง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 พี่น้อง 11 ช่วงอุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์ไปเด่นชัยนะครับ ไปเด่นชัย ชีวิตการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ อุตรดิตถ์ไปเด่นชัยก็ระยะทางก็ประมาณจัก 50 กิโลพี่น้อง 50 กิโล ไปแพร่ก็ 60 กว่านะครับ เด่นชัยกับแพร่ห่างกันบ่กี่กิโลได้ 12 โลประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ลำปางก็ 120 นะครับ ลำปาง 120 ก็เป็นถนนสองเลนนะครับ สองเลนช่วงเนี่ย ช่วงจาก <coughs> อุตรดิตถ์ไปเด่นชัยนี่นะครับ เป็นถนนสองเลน เอ้ย เป็นถนนสี่เลนนะครับ สี่เลน สี่เลนเกือบตลอดนะครับ สี่เลนตลอด เด่นชัย อิหยังนะ ซ่อมถนนถนนอิหยังติ โอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตก ฝนดีพี่น้อง อากาศดีนะครับ ขนาดรถ ฝนตกตลอดทางเลยมื้อนี้ เป็นสะพานติ บ่เฮ็ดทางเสริมให้เขาเนี่ยเนาะ ยามนั้นก็มาติดกันอยู่นี่แล้ว ทางมันแคบ เสริมไว้ทางข้าง เขาแล่นอยู่พุ้น ซุมหนึ่ง จั่งสิบ่ติด รถมันหลายกะด้อตัวนี้ นี่ขัดหน้าปูนแล้วก็หาผ้ายางคลุมไว้ บ่ซั้นมัน ฝนตกมันสิละลาย เอา ส่ำนี้ก็เฮ็ดให้รถติดได้เด้พี่น้อง ทางนี่ ขนาดรถบ่หลายแล้วนี่ รถหลายแล้วมึงเอ้ย อุตรดิตถ์ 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 เบิ่งเอาพี่น้อง สภาพถนนเนี่ย ข้างหน้าเฮานี่คือสิแม่นเขาขายหมากทุเรียน อิหยังก็ เรียนหยังก็ อุตรดิตถ์นี่แหม
คิดบ่ออก
ฮะ
คิดบ่ออก ผู้แล ไม่ใช่
ผู้แลจังได๋ล่ะนี่
สับปะรด แม่นอีหยังวะ
หน่วยน้อยๆกลมๆ มานะ
นี่ก็ว่ามาป้าดแท้
มันบ่แม่นเด้นี่ ของหมอนทองเด้นี่
หมอนทองนั่นล่ะ
เออ ไปเสียมันอยู่แถวนี้ แถวนี้ตัวเฮา
เขาบอกว่าหมอนทองบ้านเขาเอื้อนเขา
เอาหน่วยหนึ่งให้ไปผ่าหน่วยหนึ่งให้เฮา
อิหยังก็ ลับแล
ผู้แล
ไม่ใช่ ผู้แลสับปะรด
หลงลับแล เรียนหลงลับแล หน่วยน้อยๆกลมๆ
ไม่ เขาก็บอกเล่านะว่าหมอนทอง หมอนทอง
ข้อยก็บอกหมอนทองนั่นล่ะ เฮาให้ผ่าแล้วไปเอาชะนีมาให้เฮาน่ะ ดีเสียงผ่าอยู่ข้างใน เสียหัวมันแม่ค้า ไปเสียมัน ซื้อหน่วยหนึ่งเอาให้หน่วยหนึ่งเนาะ แม่ค้านี่เสียถือบ่ได้ พ่อมาเบิดส่วนตัวแนวพี่น้อง บ่เห็นมันเฮ็ดกับตาอย่าไปเอานะครับ โกงเฮาทุกรูปแบบ โกงเฮาตาสั่งบางเจ้า นี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงอุตรดิตถ์ไปเด่นชัยนะครับ เด่นชัยจังหวัดแพร่ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เบิ่งเอา ฝนตกรถก็ยังหลายคือเก่าอยู่แล่น เอา ถนนหนทางกะไคแหน่กว่าเก่าอยู่ดอก แล้วเบิ่งนี่ เดี๋ยวมันสิมีหลงลับแลนี่ นี่หลงลับแลเนอะ กลมๆ มานะ ลงเบิ่งบ่ เป็นจังได๋หลงลับแลเนี่ย เดี๋ยวสิลงเบิ่งหลงลับแลกัน เป็นไงพี่น้อง หน่วยน้อยๆ ดอกราคาแพงๆ มันเป็นจังได๋ มันคือแพงแท้
หมอนทอง
ไหนอยู่นี่
หมอนทอง
หมอนทองเด้
นี่เลยหลงลับแล ไม่ใช่หรอก 50 บาทก็
ครับ หลังจากลงเบิ่งทุเรียนพี่น้องเอ้ย ทุเรียนมีถูกสุดแล้วก็แพงสุด บ่เคยเห็นดอก โอ้ รอมันทำบักนาวเลย ทำบักหยังเลย ทำบักหยังดีวะ บักส้มโอน้อยใหญ่นะ เทียบใส่บักส้มโอบ่ได้ ใหญ่เกิน ส่ำบักส้ม บักส้มเช้งไป ใหญ่กว่าบักส้มเช้ง บักส้มเขียวหวานเนี่ย จักหน่อยล่ะ กิโลละ 200 หลงลับแล คันหน่วยใหญ่ไปกว่านั้นจักหน่อย 250 ใหญ่กว่านั้นไปจักหน่อย คันส่ำบักส้มโอนี่พี่น้อง โลละ 300 400 ว่าซั่น
ปีกายว่าเขา 500
เออ ปีกายว่า 500 ผมก็เลยเซาใส่หน่วยหนึ่งเซานะ
โลมาอยู่โล
หน่วยบักใหญ่เอาไปสั่งในโลนึงนะครับ
มันเอา
นะ เราบอกแล้วก็หนักส่ำนั้นล่ะ <laughs> สมละ <laughs> มันแพงกว่า ซื้อลองเบิ่งกันได้กินลองเบิ่ง กะว่าเป็นเปียกมันกินได้ก็เดี๋ยวเปียก เปียกกินลองเบิ่งอยู่ นั่นล่ะ เนี่ยมีแต่ต้นบักทุเรียนเห็นบ่เนี่ย ใต้มือเฮาเนี่ย มันปลูกกัน อยู่ในหลุม อยู่ในหลุม
จำพ่ออยู่เชียงใหม่เขาจัดนะ เขาจัดลูกละ 9 บาท
เนี่ย แม่นเบิดเห็นไหมในหลุมทุเรียนน่ะ
พ่อในทางนี้ยังหลาย ยังถือกออยู่ทาง
เออ มันมีแต่หลงลับแลเด้ หมอนทองก็มี เขาปลูกกันอยู่นี่
ถือกว่าอยู่ไอ้นั่น โอ้ ถือกว่าจันทบุรี หน่วยงามกว่าจันทน์นะ งามกว่าทุเรียนเลย หมอนทองอยู่นี่หน่วยงามกว่าทุเรียนระยองนะ งามนะ
ตกเกรดเขา ตกเกรดเขาคัดขายกิโล 50 บาทพี่น้อง ที่นี่มีตำหนินิดหน่อย ฮอยกัดฮอยแมง กิโล 50 บาท
ไปเห็นอยู่จันทน์นั่นน่ะ แตกจนมาเอาแนวมัดไว้ยังขาย 50 เลย เพื่อพ่อเอาทิ้งเนาะ
เนาะ ที่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่
เรียนปีหน้า 3 โล 100 เพราะว่าคักๆ ก็ไปปลูกมันยาก
คือแพงแต่หลงลับแลพี่น้อง <laughs> มัน โอ้ มันเกินไปว่ะ เกินไปอยู่ จักมีนวลบ่มีนวลเด้อเลย
ห่วย ต้องมีแล้วเนาะ ต้องมี